Killers of the Flower Moon นะครับ ก็ถือว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องล่าสุดของ มาร์ติน สกอร์เซซี ผู้ที่ได้รับสมญานามว่า This is Cinema นั่นเอง โดยเรื่องนี้เนี่ยก็จะดัดแปลงมาจากนวนิยายนะครับ ชื่อเดียวกัน ซึ่งเนื้อเรื่องเนี่ยก็จะเกี่ยวกับการฆาตกรรมนะครับในช่วงยุค หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ นะ เมื่อเผ่าโอเซจซึ่งก็คือหนึ่งในเผ่าของชนเผ่าอินเดียนแดงนี่แหละ ซึ่งพวกเขานะครับได้ขุดพบแล้วก็เจอน้ำมันในแหล่งที่ดินของพวกเขา ทำให้พวกเขาเนี่ยก็ร่ำรวยมากๆนะครับในหมู่ชนเผ่าอินเดียนแดงด้วยกัน จนกระทั่งเนี่ยพวกคนขาวนะครับก็พยายามที่จะหาผลประโยชน์นะครับ ซึ่งก็นำโดย King Hill นั่นเองนะครับ ซึ่ง King Hill นะครับก็ได้นำลูกหลานของตัวเองเนี่ยไปแต่งงานกับผู้หญิงชนเผ่าโอเซจเพื่อจะได้สืบทอดทายาทแล้วก็หวังฮุบสมบัติรวมไปถึงมรดกจากพวกโอเซจนั่นเอง ซึ่งวิธีการเนี่ยก็มีทั้งดีและก็ร้าย โดยที่ King Hill เนี่ยก็พยายามที่จะช่วยเหลือพวกเผ่าโอเซจทั้งสร้างบ้านเรือนนู่นนี่นั่นรวมไปถึงสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย แต่เบื้องหลังคือเขาเป็นฆาตกรที่พยายามจะลอบสังหารพวกเผ่าโอเซจแบบลับๆนะครับ เพื่อที่เขาจะยึดอำนาจมาจากโอเซจอีกทีหนึ่ง โดยเนื้อเรื่องพวกนี้คือมันเป็นสิ่งที่ผมน่าสนใจเป็นอย่างมาก เพราะมันเป็นเนื้อเรื่องที่เขาอ้างอิงจากเรื่องจริงด้วยนะครับ แล้วก็มันเป็นหนึ่งในคดีที่หน่วย เอฟ บี ไอ เนี่ย ซึ่งในตอนนั้นนะเพิ่งก่อตั้งไปไม่นานเนี่ย ก็ต้องมาสืบสวนเรื่องพวกนี้จนกลายเป็นคดีที่โด่งดังแล้วก็น่าอับอายที่สุดนะครับในช่วงนั้นเลยก็ว่าได้ โดยหนังเรื่องนี้เนี่ยก็ต้องบอกก่อนนะว่ามันเป็นหนังที่ค่อนข้างยาวมากๆ ก็คือประมาณ สามชั่วโมงครึ่ง อันนี้ก็ต้องขอเตือนว่าไปเข้าห้องน้ำ <laughs> แล้วก็ไปขี้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เอาจริงนะ ไอ้ช่วง สามชั่วโมงครึ่งเนี่ย ผมก็กังวลนะว่ามันน่าเบื่อไหม แต่ด้วยความที่เป็นชื่อชั้นของผู้กำกับอย่างมาร์ติน สกอร์เซซีเนี่ย ก็ไม่เคยทำให้เราผิดหวังเนาะ แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงเมื่อผมได้ดูเรื่องนี้จนจบ สามชั่วโมงครึ่ง มันไม่มีจุดไหนเลยที่ผมมองว่ามันน่าเบื่อ มันมีแต่แบบน่าติดตามมากขึ้นแล้วก็มากขึ้น ซึ่งก็ต้องชมการเล่าเรื่องของปู่มาร์ตินว่าในช่วง part แรกก็จะเป็นการเล่าเรื่องเหมือนแบบเป็นการแนะนำตัวละครแนะนำชนเผ่าต่างๆ อ่ะ รวมไปถึงปริศนาที่ว่าทำไมเนี่ยพวกเผ่าโอเซจถึงถูกสังหารมากมายเพียงนี้ อ่ะ รวมไปถึงเนี่ยการเล่าเรื่องเนี่ยก็จะแบบค่อยเป็นค่อยไป อ่ะ รวมไปถึงการเล่าเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของ ตัวพระเอกนะครับอย่างเออร์เนสเนี่ยแหละที่รับบทโดย Leonardo DiCaprio กับสาวสวยเผ่าโอเซจจุดเนี้ยมันเป็นจุดที่เราได้ดู part ของความดราม่าความโรแมนติกไปบ้างเนาะซึ่งการแสดงของทั้งสองคนเรียกได้ว่าสุดมากๆนะครับใน part ของความรักแล้วก็มันไม่เชิงเกี่ยวกับความรักซะทีเดียวแต่มันเกี่ยวกับเรื่องของอำนาจที่ การแสดงสีหน้าของตัวลีโอนาร์โดเนี่ยเริ่มเปลี่ยนไปอ่ะจากเป็นคนที่มีแต่ความห่วงใยแต่ด้วยความที่เขาเนี่ยก็ต้องพยายามเนาะพยายามจะฮุบสมบัติมาจาก ตัวของเอ่อลีลี่นะครับที่เป็นหนึ่งในเผ่าโอเซจนี่แหละ ซึ่งเขาก็ต้องทำตามคำสั่งของลุงอย่างคิงเฮลนะครับโดยที่เขาไม่มีทางเลือกอ่ะเขาก็ต้องเลือกนะระหว่างความรักความห่วงใยแบบจากใจจริงหรือ เขาต้องทำเพื่ออำนาจแค่นั้นมันก็คือไปเป็นแบบรักปลอมๆอย่างนั้นอ่ะ ก็นั่นแหละ จุดเนี้ยที่ทำให้แบบผมมารู้สึกชอบมากๆแล้วก็แบบมันน่าติดตามขึ้นเรื่อยๆเนาะรวมไปถึง part ของแบบการก่ออาชญากรรมที่เรียกได้ว่าน้อยแต่รุนแรงมากๆมันรุนแรงซะจนแบบเราดูแล้วรู้สึกแบบเออมันสะเทือนใจจริงๆอ่ะอ่ะ <laughs> นั่นแหละมันถึงแบบเป็นการถ่ายทอดอารมณ์ของปู่มาร์ตินที่มันรู้สึกมันสมจริงและเหมือนมันมันอยู่ในเหตุการณ์ในยุคนั้นเลยก็ว่าได้นะฮะ รวมไปถึงเนี่ยมันก็ค่อยๆไต่ระดับความพีคขึ้นเรื่อยๆจนไปถึงช่วงที่เขาพยายามจะไต่สวนโดย เอฟ บี ไอ นี่แหละ ที่จุดเนี้ยเป็นจุดที่รู้สึกว่ามันลุ้นระทึกมาก มันเป็นจุดที่อ่ะเราก็แบบหลากหลายอารมณ์เหมือนกันเช่นบางทีตัวละครอย่างเช่นเออร์เนส จะสงสารไหมก็สงสารอ่ะเนื่องจากว่าเขาอ่ะ ก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะ เป็นคนที่ไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่อ่ะมันอารมณ์เหมือนแบบเป็นหลานที่ไม่ค่อยได้เรื่องของ King Hill แต่ด้วยความที่เขาเนี่ยก็ต้องทำตามคำสั่งของปู่ King Hill เนาะอ่ะซึ่งก็นั่นแหละ ทำให้บทนี้มันก็เป็นบทที่หลากหลายอ่ะ ซึ่งเขาทำไปก็อาจจะทำไปโดยที่เขาอ่ะไม่ได้เต็มใจก็เป็นได้ หรือ การที่ได้อยู่ร่วมกับมอรี่มันก็เป็นการอยู่ด้วยกันที่มีความห่วงใยมากขึ้นนะครับ จนที่เขาแบบก็แอบที่จะขัดคำสั่งของ ปู่อย่าง King Hell ด้วย ก็นั่นแหละพอมาถึงระดับไต่สวนนะผมก็แบบค่อนข้างรู้สึกสงสารแต่ก็แอบรู้สึกสะใจเหมือนกันที่แบบว่าเออคนเลวๆแบบเนี้ยที่มันทำเรื่องระยำแบบเนี้ยเออ มันก็สมควรที่จะได้รับโทษอย่างนั้นแล้วนะครับนะครับมันก็เลยแบบ ไปสู่บทสรุปที่ค่อนข้างที่จะ เออค่อนข้างสะใจอ่ะมันค่อนข้างที่จะแบบมึงต้องโดนแบบนี้มันก็อารมณ์เหมือนแบบเราดู ภาพยนตร์เหมือนแบบละครคุณธรรมอ่ะอ่ะแบบสะท้อนสังคมว่าแบบเฮ้ยการที่เราแม่งทำเรื่องชั่วๆทำเรื่องแบบ เลวแบบนี้นะสุดท้าย ไม่ช้ามันก็ต้องได้รับผลกรรมที่บอกเลยว่าสาสมถึงที่สุดอ่ะ ซึ่งหนังมันก็แบบสะท้อนเรื่องปรัชญาของชีวิตหลายด้านนะครับที่ทำให้เราเนี่ยดูแล้วก็ต้องกลับไปคิดตามว่าเออเรื่องแบบนี้เนี่ยคือในชีวิตจริงมันก็มีอย่างนี้เหมือนกันเรื่องของแบบ การหักเหลี่ยมชิงอำนาจการแทงข้างหลังนู่นนี่นั่นรวมไปถึงแบบเรื่องของความรักที่อะ ถามว่ารักจากใจจริงก็ไม่ หรือจะทำเพื่อหวังผลประโยชน์ ก็ไม่ได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ยคือมันแบบ มันมองได้หลายมุมซึ่งจุดเนี้ยเป็นจุดที่แบบเออว่ะปู่มาร์ตินแม่งมีของนี่นี่ขนาดอายุแปดสิบปีแล้วนะแกยังเล่าได้แบบมีชั้นเชิงแบบโอ้โหเรียกได้ว่าสุดยอดแห่งการเล่าเรื่องแล้วก็การเกลี่ยบทที่แบบว่ามันดีมากๆจริงๆนะครับ ส่วนในเรื่องของ part การแสดงนี่ก็พูดถึงไปเมื่อกี้เนาะแต่ผมจะขอพูดถึงอีกสักนิดนึงเพราะว่าการแสดงทั้งสามคนหลักเนี่ยแหละโคตรดีโคตรสุดยอดมากๆอ่ะมันเริ่มมาจาก บทของ King Hale ที่รับบทโดยโรเบิร์ตเดอนีโรซึ่งโรเบิร์ตเดอนีโรเนี่ยก็ถือว่าเป็นนักแสดงระดับคุณภาพคนหนึ่งนะคือได้ออสการ์มาหลายตัวอยู่เหมือนกัน ซึ่งปู่แกเนี่ยอายุแปดสิบแกก็ยังมีของพอๆกับตัวผู้กำกับอย่างปู่มาร์ตินเลย ซึ่ง ตัวโรเบิร์ตเดอนีโรอ่ะก็ได้รับบทเป็นเอ่อ นักธุรกิจอ่ะอย่างคิงเฮลอ่ะที่เหมือนทำท่าว่าจะแบบมาดีกับพวกเผ่าโอเซตนะอ่ะก็คือพยายามจะสร้างบ้านเรือนให้พยายามจะแบบแลกเปลี่ยนข้อมูลนู่นนี่นั่นแต่ลึกๆมึงแม่งโคตรร้ายโคตรเหี้ยเลยอะอ่ะแบบแอบแทงข้างหลังหักเหลี่ยมโหดนู่นนี่นั่นไอ้เหี้ยคือแบบ มึงแม่งร้ายยันเงาอ่ะเอาง่ายๆอ่ะจนแบบบางทีอ่ะบางมุมอ่ะการแสดงของแกอ่ะมันน่ากระทืบชิบหายอ่ะ <laughs> นี่แหละมันถึงแบบแกแม่งเล่นบทร้ายได้แบบว่าโคตรสุดสุดจริงๆนะ ซึ่งบท King Hale อันนี้เนี่ยแหละที่มันจะแบบ เชื่อมต่อกันไปถึงบทของเออร์เนสที่รับบทโดย Leonardo DiCaprio นะครับที่แกเล่นได้เข้าถึงบทบาทได้หลายอารมณ์มากๆก็อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้เนาะว่า เฮ้ยบทลีโออย่างเออร์เนสเนี่ย คือมันเป็นตัวละครที่กึ่งกลางระหว่างความดีกับความเลวนี่แหละ อ่ะซึ่งความดีเหมือนแกก็เป็นคนที่รักตัวมอรี่อย่างใจจริง ก็มี แต่การแต่งงานแบบนี้ก็เพื่อหวังผลประโยชน์เพื่อฮุบสมบัติแกก็ต้องทำเหมือนกันซึ่งการกระทำอ่ะบางทีแกก็ไม่ได้แบบเต็มใจที่จะทำนะอ่ะมันมันก็เลยแบบมันจะมีบางซีนสีหน้าอารมณ์ของ ลีโอนาร์โดอ่ะดูเหมือนสับสนจริงๆจนทำให้เราแบบ คนดูอย่างผมนะแม่งมองได้หลายมุมจริงๆอ่ะต้องปรบมือนะปรบมือกับการแสดงของลีโอนาร์โดจนแบบบางทีอ่ะแกควรจะเข้าชิงออสการ์อีกสักหนึ่งตัวก็คือบทนี้นี่แหละ ซึ่งบทของเออร์เนสก็ยังเชื่อมโยงไปถึงบทของมอรี่ซึ่งก็คือ หนึ่งในบทตัวหลักนี่แหละที่บอกเลยว่า เป็นตัวซวยของเรื่องด้วยซ้ำนะครับเพราะนางก็เป็นหนึ่งในเผ่าของโอเซตที่แบบไม่ได้ดีเดอะไรนะอ่ะแต่พูดถึงเสน่ห์ของนางคือสวยมากๆเป็นคนหนึ่งที่แบบสวยจริงๆนะครับในแบบชนเผ่าอินเดียนแดงด้วยกันอ่ะนางสวยสวยแบบสุดๆไปเลยอ่ะผมแบบหลงเสน่ห์เขาอย่างมากเลยนะ แต่ด้วยความที่นางอ่ะรับบทเป็นตัวซวยอ่ะที่โดนแบบพวกตระกูลของเออร์เนสหรือคิงเฮลเนี่ยหลอกแบบ มาหลอกให้รักแล้วก็มาทรมานโดยการแบบ ฉีดสารนู่นนี่นั่นจนทำให้นางแบบเริ่มล้มป่วยลงอ่ะจนทำให้แบบการ acting ของนางเนี่ยรู้สึกสงสารที่สุดในเรื่องก็ว่าได้อ่ะแบบรู้สึกแบบเอ้ยเชี่ยทำไมนางมันต้องมาเจออะไรที่โหดร้ายแบบนี้อ่ะบทของนางมันเลยแบบตีบทแตกได้ดีมากนะครับ แล้วก็ด้วยความที่ตัวละครเนี่ยค่อนข้างไร้เดียงสาด้วยเพราะว่าถึงแม้ว่านางอาจจะโดนกระทำมาเยอะมากเหมือนกันแต่ด้วยความที่นางเนี่ยรักเออร์เนสนะครับรักมากๆ จนทำให้แบบเออว่ะไอ้เหี้ยนางแม่ง มันไม่ไหวจริงๆมันสงสารจริงๆนะครับก็เลยชื่นชมการแสดงในแบบ part ของดราม่าของตัวบทลีได้แบบโอ้โหดีจริงๆนะครับก็สุดยอดมากๆทั้งสามคนนี้เลยอ่ะ ส่วนงานภาพเนี่ยแล้วก็ เอฟเฟกต์พวกเสียงอะไรต่างๆนะผมก็ไปดูใน IMAX มาเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าโคตรคุ้มโคตรแบบดีมากๆด้วยประสบการณ์การดู IMAX แบบนี้เนี่ย คือการที่เราได้เห็นศิลปะการเล่าเรื่องศิลปะการถ่ายภาพและการตัดต่อที่เราได้เห็นใน IMAX เรื่องนี้เนี่ยบอกเลยว่ามันดึงศักยภาพออกมาได้แบบโคตรสุดยอดงานภาพคือสวยคือมันเป็นแบบโอ้โห การถ่ายภาพที่มีศิลปะแบบนี้เนี่ยคือแบบโอ้โหมันเป็นอะไรที่มันยอดเยี่ยมที่สุดรวมไปถึงเอฟเฟกต์พวกเสียงอย่างเช่นเสียงการยิงกันหรือเสียงปืนหรือเสียงโป้งป้างอะไรเงี้ยมันหนักแน่นมากมันต้องหนักแน่นอย่างนี้เออมันถึงจะแบบ เนี่ยค่อยสมกับเป็นหนังคุณภาพอย่างนี้แหละอ่า Killers of the Flower Moon เนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในภาพยนตร์ที่เรียกได้เต็มปากว่าโคตรคุณภาพ เหมาะสมกับคำว่า This is cinema จริงๆเพราะมันคือศิลปะการสร้างภาพยนตร์อย่างหนึ่งที่มันสมบูรณ์แบบทั้งบทภาพยนตร์อ่าที่ลุ้นระทึก part ดราม่าคือแบบมันครบรสมาเต็มนะครับรวมไปถึง การแสดงของสามตัวละครหลักอย่าง Leonardo หรือโรเบิร์ตเดอนิโรแล้วก็ลิลี่โกลสตีนเนี่ยเรียกได้ว่า โอ้โห acting มาดีดีจริงๆดีจนทำให้แบบเราอะมีอารมณ์ร่วมไปกับตัวละครนี้ได้แบบไปยันจนจบเรื่องเลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็งานภาพก็อย่างว่าเนาะคือเราไปดูใน IMAX มาเนี่ยก็ถือว่าคุ้มค่าตั๋วมากๆเพราะเป็นการดึงศักยภาพของด้านงานภาพการตัดต่อรวมไปถึง Sound Effect อะไรต่างๆเนี่ยถือว่าเป็นแบบประสบการณ์ที่เหมือนเราแบบอยู่ในเหตุการณ์นั้นจริงๆเลยก็ว่าได้นะครับอ่ะเรื่องนี้ก็ให้ไปเลยนะครับสิบเต็มสิบให้เต็มเลยเพราะผมชอบมากๆนะครับ ก็จบไปแล้วสำหรับคลิปเอ่อความรู้สึกหลังดูเรื่อง Killers of the Flower Moon นะครับซึ่งถ้าใครดูแล้วมีความคิดเห็นอื่นๆก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรต่อไปก็สามารถรอติดตามรับชมได้นะครับส่วนคลิปนี้ก็ลาแต่เพียงเท่านี้ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีบ๊ายบาย